วิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มรายการสินค้าให้กับเว็บไซต์ร้านค้าของเรานะครับ อันดับแรกให้เรามาทำการเช็คดีไซน์ของเราก่อนนะครับ เราต้องทำการดีไซน์ออกมา 2 สีนะครับ สีหนึ่งสำหรับสินค้าสีขาวหรือว่าสีสว่างนะครับ อีกสีหนึ่งก็คือดีไซน์สำหรับรายการสินค้าสีดำหรือว่าสีมืดนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ดีไซน์สีขาวนะครับ เราก็จะเอาดีไซน์สีขาวนี้นะครับไปใช้กับสินค้าที่มีสีดำหรือว่าสีเข้มนะครับ ดีไซน์ของรายการสินค้าของเราก็จะโดดเด่นนะครับ แต่ถ้าสีของ background สินค้าของเราเป็นสีสว่างหรือว่าสีขาวนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนดีไซน์ของเราเป็นสีเข้มนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้ดีไซน์สินค้าของเราโดดเด่นขึ้นนะครับ โอเค ผมจะทำการดาวน์โหลดดีไซน์มา 2 สีนะครับ ดีไซน์แรกเป็นสีเข้มนะครับ อีกดีไซน์หนึ่งเป็นสีสว่างนะครับ โอเค ผมจะทำการเปลี่ยนสีของ background ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเปลี่ยนสีของดีไซน์นะครับ โอเค ทำการดาวน์โหลดมาใช้งานนะครับ ผมก็จะได้ดีไซน์มา 2 แบบนะครับ แบบหนึ่งสีสว่างนะครับ อีกแบบหนึ่งสีเข้มนะครับ เมื่อเราได้ดีไซน์แบบนี้มาแล้วนะครับ ให้เราทำการเตรียมส่วนของหลังบ้านของเว็บไซต์ของเราแล้วก็ของ Printify นะครับ โอเค เมื่อเรามาที่แท็บ Product ที่ Printify แล้วนะครับ ก็คลิกที่ Browse Product นะครับ เลือกรายการสินค้าที่เราต้องการขายนะครับ ในที่นี้ผมขายเสื้อยืดนะครับ แล้วก็รูปแบบเสื้อยืดที่ผมขายนะครับ เป็น Bella Canvas 3001 นี้นะครับ ต่อไปให้เราทำการเลือกผู้บริการผลิตสินค้าให้กับเรานะครับ อันดับแรกผมจะเลือกผู้ผลิตสินค้าที่เขามีที่ตั้งอยู่ที่อเมริกานะครับ โอเค มี 2 เจ้าที่ผมสนใจนะครับ ก็คือ Monster Digital แล้วก็ Swift POD นะครับสำหรับ 2 เจ้านี้นะครับ Monster Digital เนี่ยจะมีรีวิวดีกว่านะครับ ส่วน Swift POD เนี่ยจะมีสีให้เลือกเยอะมากกว่านะครับ โอเค ผมไม่ได้เลือกที่สีเยอะนะครับ เพราะผมคิดว่าผมจะขายไม่เกิน 3-4 สีนะครับ อย่างมากก็ไม่เกิน 5 สีนะครับ โอเค ผมเลือกเป็น Monster Digital นะครับ เมื่อเราเลือกผู้ผลิตสินค้าได้แล้วก็คลิกที่ Start Designing นะครับ ต่อไปให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการที่จะพิมพ์ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับ โอเค ผมเลือกด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ My Device นะครับ เลือกดีไซน์ของเรานะครับ โอเค ผมจะไม่ปรับขนาดเลยนะครับ เพราะว่าขนาดพอดีแล้วนะครับ ต่อไปให้เราไปทำการเลือกสีที่ต้องการขายนะครับ โอเค ผมก็ได้ทำการเลือกสีที่ต้องการขายนะครับ มี 6 สีนี้นะครับ สำหรับเสื้อหรือว่าสินค้าของเราที่มีสีใกล้เคียงกับสีของดีไซน์นะครับ ให้เราคลิกที่ Mark a Specific Design นะครับ เสร็จแล้วทำการลบสีของดีไซน์นี้ออกนะครับ คลิก Add Design นะครับ ทำการเลือกสีของดีไซน์ที่มันเป็นสีตรงข้ามมาใส่นะครับ เราก็จะได้สินค้าของเราที่มีสีของดีไซน์เป็นสีตรงข้ามแล้วนะครับ ซึ่งสีของดีไซน์ของรายการสินค้ารายการอื่นๆนะครับ ก็จะยังเป็นดีไซน์ที่สีตรงข้ามอยู่นะครับ โอเค เมื่อเราได้ทำการตั้งค่าดีไซน์แบบนี้ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ให้เราคลิกที่ Save Product นะครับ เมื่อมาที่หน้านี้แล้วนะครับ ผมจะทำการใส่ชื่อของรายการสินค้าเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการเปลี่ยนราคาที่ต้องการที่จะทำการขายนะครับ โดยให้เราติ๊กที่ Select All นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Edit Price นะครับ เลือก Edit เป็นแบบ Profit Margin จะง่ายดีนะครับ โดย Profit Margin ระบบตั้งมาให้ 40% นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น 50% นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Apply นะครับ กำไรของเราก็จะเพิ่มไปตามจำนวนที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Publish เลยนะครับ โอเค ผมจะลองมาดูที่หน้าร้านของผมนะครับ เห็นว่าหน้าร้านของผมนะครับ มีสินค้าเพิ่มเข้ามา 1 รายการนะครับ ก็เป็นรายการที่ผมเพิ่งเพิ่มเข้าไปใน Printify นะครับ เมื่อลูกค้าเข้ามาที่รายการสินค้าของเรานะครับ เขาก็จะทำการเลือกสีนะครับ ทำการเลือกไซส์นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการคลิกที่ Add to Cart นะครับ ลองคลิกที่ View Cart ดูนะครับ ไปที่ Check Out นะครับ โอเค ขั้นตอนการเพิ่มรายการสินค้าให้กับร้านค้า POD ของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับ